สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาพูดถึงหัวข้อสำคัญเกี่ยวกับ All Gender Are Equal หรือความเท่าเทียมทางเพศค่ะ
All Gender Are Equal หรือความเท่าเทียมทางเพศนะคะ หมายถึงการแสดงออกที่แตกต่างจากเพศโดยกำเนิด ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิง เพศชาย หรือบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ ควรได้รับสิทธิตามมนุษยชนอย่างเท่าเทียมกัน เช่น กลุ่มที่เป็น แอล จี บี ที คิว ควรมีสิทธิ์หรือโอกาสอย่างเท่าเทียม ไม่มีใครควรถูกกีดกันจากสังคม จากการศึกษา การทำงาน หรือกิจกรรมต่างๆ ค่ะ
สอง ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศนะคะ ซึ่งคนในสังคมส่วนใหญ่ยังมีความเข้าใจผิดในเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ บทบาทและหน้าที่ของคนแต่ละเพศอยู่นะคะ เช่น ผู้ชายควรมีความแข็งแกร่งและมีความเป็นผู้นำ ผู้หญิงต้องมีความอ่อนโยน ทำงานบ้าน ซึ่งความคิดเหล่านี้เป็นค่านิยมที่ล้าสมัยและลดทอนคุณค่าของคนแต่ละเพศนะคะ และยังปิดกั้นโอกาสในการพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ
สาม สิทธิและโอกาส การที่ทุกเพศเท่าเทียมกันหมายความว่าทุกคนควรได้รับสิทธิและโอกาสที่เท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา ด้านการทำงาน ด้านการแสดงออกทางสังคม โดยไม่ถูกจำกัดเพศของตนเอง เช่น ทุกคนสามารถเลือกทำงานที่ทุกคนมีความสามารถ มีความสนใจ โดยไม่จำเป็นว่างานนั้นจะเป็นงานของผู้ชาย หรืองานของผู้หญิง
สี่นะครับ การเคารพในความหลากหลาย ความหลากหลายทางเพศเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับแล้วเคารพในความแตกต่าง ทุกคนล้วนมีคุณค่าในตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะระบุตัวเองเป็นเพศใด การเปิดใจและให้เกียรติ จะนำไปสู่สังคมที่มีความเข้าใจ แล้วพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ห้า การสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศในชีวิตประจำวัน เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศได้ โดยเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ
เช่น ไม่แบ่งแยกไม่เลือกปฏิบัติต่อคนเพราะเพศของเขา สนับสนุนสิทธิของเพศทางเลือกให้แสดงตัวตนได้อย่างเต็มที่ ให้การศึกษา และทำความเข้าใจเรื่องเพศสภาพกับคนรอบข้างค่ะ
ความเท่าเทียมทางเพศ ไม่ใช่แค่ เป็นเรื่องของคนกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของทุกคนในสังคม การที่เราได้รับสิทธิ์และโอกาสต่างๆ จากสังคมอย่างเท่าเทียมกัน จะทำให้สังคมเรามีความยุติธรรมและความเป็นธรรมมากขึ้น
สรุปนะคะ ความเท่าเทียมทางเพศ หมายถึงการยอมรับในคุณค่าของทุกเพศ และการให้สิทธิและโอกาสที่เท่าเทียมกัน และการเคารพในความหลากหลาย ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยสร้างสังคมที่มีความเข้าใจและยุติธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง และหวังว่าเราทุกคนจะเป็นส่วนร่วมในการขับเคลื่อนความเท่าเทียมทางเพศค่ะ ขอบคุณค่ะ